เราทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่รามอินทรานะครับเป็นตะกร้อสามสาวนะครับ ฝั่งหันหลังมาเป็นจันเจ้าพี่บานแล้วก็จันโสนะครับ ฝั่งนู้นเป็นพี่เสือแว่นนะครับพี่ตีเตาปูนแล้วก็จอนนี่เตาปูนนะครับเป็นพี่บานแลกข้ามฟรีกับจอนนี่ เอาเปิด จันเจ้ายกขึ้นไปพี่บานปักเข้าให้ สามสี่นะครับ จันเจ้าเสิร์ฟไปเอาจอนนี่เปิดหัวพี่ตียกขึ้นมาจอนนี่เอาเรียบร้อย ไอ้โบ กินลูกชิ้นมาเหลืออยู่ไม้หนึ่ง ลูกชิ้น ไอ้นี่มันซื้อ ไอ้ ไอ้ลูกชิ้นมาเหลืออยู่ไม้หนึ่ง
อ้าวไอ้เค ใจให้กินคนพูด
เอาเปิด เอาโยกเอาพี่บานว่าไงปักเข้าให้โอ้โหปักออกท้ายสนามแล้วครับ ไงไงไง ไง เออ ไงเจ้าไปสูบยาไกลๆแน่ ไปสูบยาไกลๆแน่ของ เจ้าสูบอยู่เหนือร่มน่ะ
เมายาสูบบ่
เมาทุกอย่างนะตอนเนี้ย
เมาไล่สดเลยบ่
เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไป ปักเข้าให้เรียบร้อย เอาเปิดหัว เอายกขึ้นมาปักเข้าให้เอาโดนเรียบร้อยแล้วครับ หกสามนะครับ สามหกนะครับ เอาโอ้ยดึกว่าเกี่ยวและลูกที่สองอีก เอาเปิดหัวจันเจ้ายกขึ้นไปจันเจ้า ทักทายเจ้าลุงพนานะครับ วันนี้ไอ้ทีมงานลาดพร้าวนะครับ เจ้าภูมิมากับเจ้าออยเข้าวินนะครับพลิกชนะนะครับ เอาจอนนี่เปิดเตี๋ยยกขึ้นไปเอาจอนนี่สันแบ็กมาเอาโดนเปิด โยกอยู่ที่พี่บานปักเข้าให้พี่แว่นเปิดหนึ่งพี่ตียกขึ้นมาจอนนี่ปักเข้าให้เอาเรียบร้อย ขึ้นหลังคาไปแล้วครับ เอาเปิดหูเอายกเข้าไปเตะเอาเรียบร้อย ไอ้โบ้ มันลงนักกีฬามันบัง นักกีฬามันบังตอนลูกลง เอาเปิด เอายก ปักเขาให้เรียบร้อย ยังอยู่ หนึ่ง สอง ปักเขาให้เอาเรียบร้อย ตายป่าชาตินะครับร่วมชาติสุขรัตนะนะครับ เอาเปิด เอายกขึ้นมาจอนนี่เตะมาเอาโดนหัวจันเจ้าเอาจันเจ้ายกขึ้นมายกห่างพี่บ้านเตะเอาโดนหัวพี่แว่นเอาพี่ตียกขึ้นมาจอนนี่ปักเข้าให้โอ้ยปักใส่เด็ดใบข้าม เอาละครับแต้มห่างกันแต้มเดียวนะครับ เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง เอายก ปักเขาให้เรียบร้อย หกห้านะครับ เอาโยกขึ้นไปอยู่ที่บ้านที่บ้านเตะโอ้ยเตะเข้าป่าเข้าดงไปแล้วครับโอ้โหเตะโดนปลายรองเท้าออกท้ายสนาม ห้าเจ็ดนะครับ เอาเปิดหัวเอาเปิดแตกยังยกเข้ามาได้จอนนี่ซันแบ็กมาเอาจันเจ้าเปิดแตกเหมือนกัน เอาเปิด เอาโยกขึ้นไปอยู่ที่วิมานเตะเรียบร้อย
ไม่กล้าป่วยหรอก ไม่กล้าป่วย ป่วยลงมาแม่ลงเส้นพอดีตาย เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์จองเสือลูกเดียวแหละลูกเสืออาจารย์จอง ลูกเสืออาจารย์จอง
เอาเปิดหนึ่ง เอาโยกเข้าไปอยู่ที่วิมานเตะเรียบร้อยไหมเรียบร้อย
ใช่ใช่นำมาวันนี้ไม่มีเสียชนะหรอกมีแค่คือใช่ลำชา แพ้ดีนำแพ้แพ้เออพี่แพ้อย่างเดียว ราคาดีที่พายเดียวก็พี่แพ้
เอาจอนนี่ซันแบ็กมาเอาโดนเกี่ยวจานโตยกเข้าไปพี่บานปักเข้าให้เรียบร้อย ทักทายสมพงษ์ด้วยนะครับสมพงษ์ ชินาโคตรนะครับ เอาเปิดหัว เอาโยกขึ้นมาอยู่ที่จอนนี่ซันแบ็กมาโดนเกี่ยวอีกแล้วอีบานว่าไงปักเข้าให้ โอ้ยปักออกนะครับ เตะเรียบร้อยไหมเรียบร้อย ยกเข้าจุดนี้วิถ้าวิบาลเตะนะครับเตะหายแน่นอนนะครับ มันมีหายอยู่สองอย่างนะครับหายลงในสนามกับหายออกหลังสนาม เอาละครับลมหนาวมาแล้วครับลมหนาวเย็นๆมาแล้วครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายก ปักเข้าให้โดนเกี่ยวโอ้ยเสียดายนะครับ เอาเปิด เอายกเข้าไป เตะโอ้ยนะครับยกเข้าตัวเตะไม่ได้ตอนนี้แต้มเท่าแล้วครับ เอา โอ้โหจานโสยืนอยู่ถูกที่ถูกเวลา เอาเปิดหนึ่ง เอายก ปักเข้าให้ โอ้โหจานโสยืนถูกที่ถูกเวลา เอาเปิดหัว เอาโยกขึ้นมาจอนนี่ซันแบ็กเข้ามาโอ้ยนึกว่าจะโดนเกี่ยวนะครับ เอาเปิด เอายก ปักเขาให้เรียบร้อยไหมเรียบร้อย เอาเปิด เอาละครับอยู่ที่จอนนี่ว่าไหมปักเขาให้โดนเกี่ยวถอยถอยถอยหลบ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  เอาแปะไปก่อนตีแว่นเปิดหนึ่งตียกขึ้นมาจอนนี่ปักเอาโดนเข่าโอ้ยนะครับ ไงสัวโอ้ยจอยไปสูบยาอีกไกล ว้าย นั่นเผามากก็ลบมันมาพี่ พูดสูบไปพูดกัน เอาเปิด เอายก ปักเขาให้เอาเรียบร้อย ข้าวเดียวได้เป็นวัดเลยได้เห็นกินยาสูบ เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไป เอาโดนเข่ายกพี่บาทว่าไงเขียวไปเรียบร้อย โอ้นะครับไล่มาแล้วครับเป็นเจ็ดแปดแล้วครับ เราถ่ายสำราญช่างไฟด้วยนะครับ เราอยู่กันที่สนามรามอินทราอารีนานะครับ เจ็ดแปดนะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหัว เอายกจอนนี่ว่าไงซันแบกมาลุย แปดเจ็ดเอาเปิดหัวได้อยู่เอายกขึ้นไปใหม่บานเตะเรียบร้อย เจ็ดแปด เอาเปิด เอายกขึ้นมาอยู่ที่จอนนี่จันแบกมาโดนเกี่ยวเอายกอยู่ที่พี่บานปักเข้าให้เรียบร้อย แปดแปดนะครับ เอาเปิด เอายกจอนนี่ปักเข้าให้โอ้ยนึกว่าจะโดนเกี่ยว ทักทายจ่าเชียนจากเพชรบุรีด้วยนะครับ ทักทายชายยอด ชายยอดยืมรุ่งเรืองกิจด้วยนะครับที่เข้ามารับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ทักทายพี่เชียนจากเพชรบุรีด้วยนะครับทีมงานสองเกอนะครับ แปดแปดนะครับ เอา จันเจ้าเสือไป พยวุฒิพยวุฒิพยวุฒิ กินได้สองอัน จ่าเชียนของเบิง เชียนเพชรบุรี พี่เชียนนั่น เอาเปิดหนึ่งเอาโยกเข้าไปอยู่ที่บ้านเตะเรียบร้อย แล้วก็แต้มเท่านะครับ แปดแปด เอาโดนเกี่ยวเอาโยก ปักเข้าให้ นะครับทักทายนะครับเพื่อนสมาชิกทั้งสี่สิบกว่าท่านนะครับที่มาติดตามรับชมอยู่ เราอยู่กันที่สนาม รามอินทราอารีนา เก้าแปดนะครับ จันเจ้าเซอร์ไปพี่ตีเบอร์หนึ่งเอาโยกขึ้นมาจอนนี่ปากเข้าให้โอ้ยโดนเกี่ยวโอ้ยขึ้นไปหากรรมการ เอาเปิดหนึ่ง ยกขึ้นไปพี่บานเตะเรียบร้อยไหมเรียบร้อย เก้าแปดนะครับ หนีห่างมาเป็นสิบแปดแล้วนะครับ ห่างปากน้ำนะครับ
เฮ้ยแก้แก้เปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดือนนึงเดี๋ยวจะมาเดียวเลย
อ้าวเสิร์ฟทัดเน็ตลงด้วยครับ ไปครับสิบเอ็ดต่อแปด สิบเอ็ดแปดนะครับเอาเปิด เอายก โอ้ยโดนเกี่ยวเอายก ปักเข้าให้เรียบร้อย ทักทายรถเมย์บอยด้วยนะครับ เจ้าบอยนะครับบอยรามอินทรานะครับ เอาละครับตอนนี้ปากน้ำขึ้นแท่นแล้วครับ ล็อกรามอินทราไว้ที่แปดแต้มนะครับ สิบสองแปดเกมไม่เกม เอาเปิด เอายก เอาโดนเกี่ยว เอายก หนึ่ง สอง เอาโดนเกี่ยวอุ้ยเกี่ยวเสียนะครับ เก้าสิบสองนะครับ ปักเขาให้เรียบร้อย สิบสองเก้าเกมไม่เกม เอาเปิด เอายก โดนเกี่ยวเอายกเอาเป้าไม่เอาลูกที่สี่ ลูกลงนะครับฝั่งจันเจ้าเห็นลูกลงนะครับ ลูกลงครับ เอาเปิด เอายกขึ้นไปอยู่ที่บ้านเขียวไปเรียบร้อย สิบสองเก้าเกมไม่เกม หนึ่ง สอง ปักเข้าให้เรียบร้อย จบเกมนะครับ ปากน้ำเอาชนะไปด้วยสกอร์ สิบสามต่อเก้า ขอบคุณทั้งห้าสิบท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ทักทายทั้งเจ้าทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินไปหาเข้าห้องห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับสวัสดีครับ คู่ต่อไปนะครับเป็นเจ้าเตยซัมติงนะครับ เจ้าเตยซัมติงเจ้าโน เจ้าตงโเตงนะครับน้องนินิวนะครับ เจอกับทีมงานลาดพร้าวนะครับตะกร้อนักมวยนะครับ เดี๋ยวตัดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ